เออเอาไปขายมัดละห้าบาทเองทุกวันนี้มันถูกแล้วเนาะ
อืม
ไอ้ตอนฝนตกนะแค่นี้แหละสิบบาท เออแต่ตอนแพงก็ได้เยอะแต่นี้ถูกแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้
อืม
ห้าหกร้อยแค่นั้นแหละ
เมื่อเช้านะ
จ้า
โอ้โห
ก็ได้ร่องละพันกว่าตอนชิงชายก็ได้ร่องละสองพัน
ลองละสองพันโอ้
ตอนปลูกหอมได้ร่องละสามพัน
ปลูกหอมเนี่ยนะ
จ้า
โอ
ตอนที่แล้ว
้ โอ้ใหญ่ไม่ธรรมดาเนาะ
จ้า อันนี้
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนเกษตรยุคใหม่ครับวันนี้มา เจอคุณยายกำลังเก็บผักอยู่นะครับคุณยายชื่ออะไรครับยาย
<laughs> ชื่อนางโยมเมียงฝอย
ครับผมอันนี้อยู่อยู่
จ้ะ อยู่
เอ่อพิกัดนี่อยู่ที่ไหนครับ
เกโกนั่นแหละ
สแกโคน
จ้ะ
ครับผมจังหวัดสุรินทร์เนาะ
จ้ะ
ยายนี่ปลูกผักมานานยังครับนี่
จ้ะมานานแล้ว
นานแล้วนะ
จ้ะ
ปลูกทุกปีบ่
จ้ะทุกปี
โอ้ แล้วเราเอาไปขายยังไงครับยาย
เออเอาไปขายมัดละห้าบาทเองทุกวันนี้มันถูกแล้วเนาะ
อืม
ไอ้ตอนฝนตกนะแค่นี้แหละสิบบาท
ครับ
จ้ะ
แค่นั้นนะ
จ้ะ
อืมตอนนี้อันนี้ยายมัดเป็นกำกำละห้าบาทบ่
<laughs> จ้าทำห้าบาท
ขายขายทุกวัน
จ้า
โอ
ขายทุกวัน
้ นี่ครับคุณยายยายอายุเท่าไหร่แล้วเนาะ
หกหกหกสิบแปดจ้ะ
หกสิบแปดโอ
อ่า
้
<laughs>
ปลูกผักยายมีมีปลูกผักอะไรบ้างครับตอนนี้
โอ้นางรัก ผักกาดเขียวผักกาดขาวกวางตุ้ง หอม
อืมปลูกหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยบ่
จ้า
โอ้
ผักชี
ผักชีก็ปลูก
จ้าแต่ยังไม่โต
อ๋ออาทิตย์โล่งๆเนี่ยยายก็เตรียมปลูกอีกบ่หรือว่าเก็บขายไปแล้ว
อันนี้อันนี้เก็บแล้วไอ้
อ๋อ
จะเตรียมไปทางนู้น
ครับ
จ้า
วันวันหนึ่งยายยาย ได้กี่ร้อยครับ
<laughs> เออแต่ตอนแพงก็ได้เยอะแต่นี้ถูกแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้
อืม
ห้าหกร้อยแค่นั้นแหละ
เมื่อเช้านะ
จ้า
โอ้โหนี่รอบอันนี้รอบเย็นอีกบ่
จะไม่ตอนเช้าตอนเช้า
อ๋อได้ขายตอนเช้า
จ้า
อ๋ออันนี้ก็เตรียมไว้ขายตอนเช้าบ่
จ้าตอนเช้านี่เออสองอย่างก็ได้เลยเนาะทุกวันเลย อันนั้นก็ถูกแล้วนะกวางตุ้งน่ะ
อืม
ไม่ได้สิบบาทหรอก
ผัก
ได้แปดบาท
ได้แปดบาท
เจ็ดบาทจ้า
ยายไปขายเองหรือว่าไปส่งเขา
จะ ขายเอง
ขายเองนี่นะ
จ้าถ้าเพลงเขา จะรับเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ไม่ค่อยเพลงเขาไม่ค่อยมีคนรับของ
อืม
ของรถมันเยอะ จ้า
นี่ มาดูคุณยายผักขมก็ขายได้บ่ยาย
จ้าขายได้
ผักขมที่มันขึ้นอ่า
จ้าตามจ้านั่นแหละจ้าตามนั้นแหละ
แซมแซมกับไอตัวผักตัวนี้เหรอ โอ้ขายได้
จ้า นี่เลยมัดห้าบาท
มันห้าบาท
จ้า
โอ้
<laughs>
จิ้มเจียวเนาะ
จ้า
เจียวปนปลาทูเนาะยายเนาะ
จ้าอร่อย
โอ้อร่อย นี่ผักปลอดสารพิษ
จ้า
ยายปลูกเองเนาะ
จ้าปลูกเอง
เนี่ยน้ำน้ำยายก็เอามาจากสระนี่บ่
น้ำสระจ้ะ
อ๋อ
ถ้าน้ำสระแห้งก็เอาน้ำบาดาล
อ๋อน้ำบาดาล
จ้ะ
ยายปลูกตลอดทั้งปีหรือว่ายายปลูกแค่ช่วง
จะปลูกตลอดเลยจ้ะ
ตลอดทั้งทั้งปีเลยบ่
จ้ะ จ้ะ
โอ้
ปี
หน้าลงหน้าแล้งยายก็ปลูกนี่นะ
จ้ะ
โอ้น้ำ
แล้วก็ ปีที่แล้วไม่ได้ใช้บาดาลฝนมันมาเร็วเนาะ
อืม
น้ำมันเยอะจ้ะ
ก็ไม่ได้ใช้น้ำเท่าไหร่
จ้ะก็ปลูกชิงชายชิงชายก็เริ่มงอกแล้ว
อืม
จ้ะ
โอ้นี่เขาถ่ายเนาะ ปลูกขายทั้งปี
จ้ะ
โอ้แปลงเอ่อแปลงนี้ใหญ่เท่าไหร่ครับยาย
แปลงนี้นะ
ครับ ทั้งทั้งหมดตรงนี้ครับ
ถ้าถ้าร่อง ถ้าแพงก็ได้ร่องละพันกว่าตอนชิงชายก็ได้ร่องละสองพัน
ลองละสองพันโอ้
ตอนปลูกหอมได้ร่องละสามพัน
ปลูกหอมนี่นะ โอ
ตอนที่แล้ว
้ โอ้ใหญ่กว่าไม่ธรรมดาเนาะ
อันนี้ยังไม่มีพันหอมพันมันแพงจ้ะ
อืม
ปลูกที่แล้วน่ะ
ครับ
ได้ร่องละสามพันจ้ะ
โอ้ร่องละสามพันเลยนะยาวๆนี่นะ
จ้ะ จ้ะยาวจน
โอ้ ขายทุกวัน ช่วงถ้าถ้าช่วงช่วงที่แพงสุดช่วงช่วงไหนยาย
จ้ะถ้า เอาช่วงฝนตกเลย
ช่วงหน้าฝนบ่
จ้ะแพงที่สุดมันทำยาก
โอ้มันทำยาก
จ้ะ เย็นอย่างนี้มันทำง่ายก็มันก็ถูกจ้ะ
อืม
ถ้า ถ้าตอนฝนตกน้ำท่วมน่ะแค่นี้แหละสิบบาท
สิบบาท
จ้ะ
โอ้โห
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
จ้ะ
ยายใช้ปุ๋ยอะไรครับยาย
ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยไอเคมีบ้างจ้ะ
อ๋อปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกบ้างกับเคมีบ้างเนาะ
จ้ะ จ้ะใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็โรยปุ๋ยเคมี
อื
นิดๆจ้ะ
ม ก็คือใช้ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีเนาะ
จ้ะ
เพื่อให้มันโต
จ้ะ
ได้กี่เดือนได้ได้ขายยาย
อันนี้สิบห้าวันได้โทน
สิบห้าวันก็ขายได้แล้ว
จ้ะจ้ะนี่นะ
โอ้
อืม
แล้วยายโรยโรยเลยบ่ไม่ได้ไม่ได้
จ้าโรยโรย
ไม่ได้แบบ ทำเป็นกล้าแล้วก็ค่อยปลูกค่อยปลูกบ่
ไม่ได้ปลูก
คือโรยเลย
ถ้า จ้าโรยโรยถ้าถ้าทอนอันนี้ไปปลูก สวยมากเลยปลี
อ๋อ ก็คือถอนอันนี้ไปปลูกมันก็จะสวยมาก
จะ สวยมากเลย
โอ
จะไม่ได้ป้ลูก
โอ้ดีจนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมต้องเอ่อบริการซื้อยายแล้วสักกำสองกำนะ
<laughs>
<laughs> มาอุดหนุนยายหน่อย
จ้า
พอดีเดินทางมาเห็นผักสวยเนาะ
จ้า
ก็เลยมา
นี่จิ้มน้ำพริกอร่อย
อืม
เราชอบมันฉุน
ครับ
เรื่องผักเรื่องอะไรนี่แหละ
เรื่องผักเรื่องอะไรนี่แหละครับ
จ้า
อันนั้นลูกสาวบ่
ให้ หลานจ้ะ
อ๋อหลานอืม
จ้ะ เขามาเก็บนางรักมั้ง
ครับ นี่
โอ้ เออ
สวยไม่ได้สวยครับ
เอาเลยเอาอะไรก็เอาไปเอากวางตุ้งเอาไอ้นี้ไหม
อืม
ละ
ครับ
เอากวางตุ้งเอาผักกาดไหม ไม่เอา อืม
อืม
ไตรไตรได้เน่าตราเพลงได้ได้เลยเต้า เออ เออสมสมไงไปเกิด เดี๋ยวมันหอมใช่ไหมนะ เยอะ เออ
เอาไป ทำกับข้าวบ่ครับ อืม ใส่แกงเลียงบ่
จ้า
ครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับทั้งแจกทั้งขายเนาะยายเนาะ
จ้า
โอ้ยายนี่สุดยอดมากเลย
เช้าก็เอาไปแจกพี่น้องเยอะแยะ
อืมอันนี้ผักนี่นะ
จ้า
โอ้ทั้งทั้งขายทั้งแจก
จ้าทั้งขายทั้งแจก
อืม ครับช่องเพื่อนเกษตรยุคใหม่ครับ YouTube แล้วก็เพจ ครับผม นี่อยู่แกใหญ่นี่ครับ
ขี่รถเห็นบ่
ขี่รถเห็นคุณยายกำลังเก็บผักเออน่าสนใจมาก
อืม อืม
นี่ถอดง่ายๆเนาะยายเนาะ
จ้าง่ายๆผุร
อืม นี่
อันนี้ก็โตเร็วจะตัดไม่ทันแล้วนี่
ครับ
มีสิบห้าวันแล้ว
สิบห้าวัน
จ้า ห้าวันแล้ว
สิบห้าวันก็ได้ขายเนาะ
วันนี้ จ้า
นี่เด็กน้อยก็มาเล่นโอ้เย็นดีเนาะยายเนาะ
จ้าวันนี้เย็น
อืมวันนี้เย็น ยายก็ถอนคนเดียว
จ้า
ครับโอ
คน้เดียวนี่
นี่คุณยายครับ สร้างรายได้โดยการปลูกผัก
จ้า
นี่พื้นที่ ขายทั้งปีเนาะยายปลูกทั้งปี
จ้าขายทั้งปีไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆยายครับยายได้ปลูกข้าวไหมนี่
ได้ใช้ ลูกเข้าปีนี้ไม่ค่อยได้เยอะเลยมันท่วมตรงนี้จ้ะ
อ๋ออันนี้เป็นเนินๆนี่ก็ทำปลูกผักไป
จ้าน้ำท่วม จ้า จ้า
โอ้นี่ครับ นี่ รายได้ดีเนาะยายเนาะ
จ้ารายได้ดีแต่ ก็ติดหนี้ก็เยอะซื้อ
<laughs>
ดินซื้ออะไรอย่างนี้
ครับผมโอ้วันนี้ก็ขอบคุณคุณยายชื่ออะไรนะยายยายนะ
จ้า นางยอม
นางยอมเนาะ
จ้า
อยู่อยู่บ้าน
นางยอม เจโกน
จะแกโกน
จ้า
ตำบล
ท่าสว่าง
ท่าสว่าง
จ้า
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ
จังหวัดสุรินทร์จ้า
นี่วันนี้ก็ มาพูดคุยกับคุณยายเห็นคุณยายปลูกผักน่าชมดีเนาะ
จ้า
นี่ครับใครสนใจผักคุณยายนะอยู่แถว ท่าสว่างยายขายอยู่แถวไหนครับ
จ้า จ้าเมืองตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์นั่น
ตลาดใหม่ตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์
อ๋อตลาดใหญ่จ้าตลาดเก่านั่นแหละ
ตลาดใหญ่สุรินทร์เลยวะ
จ้า
โอ้ขายตอนเช้า
ไปตั้งแต่ตีสองตีหนึ่งตีหนึ่งบ้างที่รถเขามารับ
อืม โอ้ก็คือเอาไปขายที่นู่น
จ้า จ้า
โอ้ใครชมอยู่นะครับที่ เข้าไป ซื้อของ
จ้า
ซื้อของตลาดสดตลาดสดเอ่อนาฬิกา นาฬิกาใช่ไหมยาย
จ้าจ้านะคะ
นี่ตลาดสดเอ่อหอนาฬิกาเนาะเขาเรียกเนาะ
จ้าซื้อได้เลย
ซื้อไปบริการยายก็ด้วยนะครับนี่
จ้ากวางตุ้งไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไร
ครับ ไม่ได้ฉีดยาอะไรเนาะยายเนาะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่ใคร ชมคลิปนี้อยู่ก็ไปซื้อของ
จ้า
แถวตลาด
จ้า
หอนาฬิกาก็ แวะซื้อคุณยายได้นะครับ
จ้า จ้า
นี่คุณยายมีผักทุกชนิดเนาะยายเนาะ
จ้าทุกชนิดเลย
ทุกชนิดเลยผักไม่ฉีดยา
จ้า
ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลยบ่นี่
จ้าไม่ได้ฉีดว่าไอ้ฤดูนี้มันไม่ค่อยมีหนอนจ้า
อืมโอ้นี่ผักปลอดสารพิษนะครับนี่
จ้าจ้า
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณยายมากๆนะครับผมครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ